สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ลุงเต้จะเล่านิทานสนุกๆให้ฟังนะ เรื่องของพ่อมดน้อยฝึกเวทมนต์สุดฮา การครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีพ่อมดน้อยชื่อว่าติ๋งตอง ติ๋งตองอยากเก่งเวทมนต์เหมือนพ่อมดคนอื่นๆ แต่ว่าเวทมนต์ของติ๋งตองมักจะผิดพลาดเสมอ วันหนึ่งติ๋งตองอยากเสกให้ดอกไม้กลายเป็นลูกกวาด แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับกลายเป็น ต้นไม้มีหนวด ติ๋งตองตกใจมาก รีบเสกคาถาแก้อีกครั้ง คราวนี้ตั้งใจจะเสกให้ต้นไม้กลับไปเป็นดอกไม้เหมือนเดิม แต่กลายเป็นว่าต้นไม้ต้นนั้นร้องเพลงเสียงดังลั่นป่า สัตว์น้อยใหญ่พากันวิ่งหนี เพราะเสียงดังจนหูอื้อ ติ๋งต้องหัวเราะจนท้องแข็ง เขาเริ่มเข้าใจว่าเวทมนต์ไม่ได้มีแค่ความเก่งกาจแต่ยังมีเรื่องตลกตลกที่เกิดขึ้นได้เสมอ ติ๋งต้องฝึกฝนเวทมนต์ต่อไป ถึงแม้จะผิดพลาดบ้าง แต่เขาก็ไม่เคยท้อแท้ เพราะรู้ว่าความสนุกก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ วันหนึ่ง ติ๋งต้องเสกให้ทุกคนในป่าหัวเราะได้ด้วยคาถาเล็กๆของเขาทำให้ป่ากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และทุกคนก็รักพ่อมดน้อยติ๋งตอง เพราะเวทมนต์ของเขาทำให้พวกเขามีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเรียนรู้ไม่ได้มีแต่เรื่องยากๆเสมอไปนะจ๊ะเด็กๆ บางครั้งความผิดพลาดก็ทำให้เราเจอเรื่องสนุกๆได้เหมือนกัน ลุงเต้หวังว่าเด็กๆจะชอบนิทานเรื่องนี้นะจ๊ะ ฝันดีจ้ะทุกคน ฝันดีจ้ะทุกคน